สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้กำลังสองสมบูรณ์อยู่นะคะ แบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมด 10 ข้อ เป็นแบบฝึกหัดของวันที่ 3 มิถุนายนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 10 ข้อนี้เฉลยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 x กำลัง2บวก 40x บวก 400 ดูอันแรกนะ x กำลัง2เพราะฉะนั้นตัวหน้าเป็น x แน่นอน เราก็ได้เป็นหน้ากำลังสองบวกกับ 2 คูณหน้า คูณหลังอ่ะมาหาตัวหลังกัน ตัวหลังตรงนี้คูณกันต้องมีค่าเท่ากับ 40x นะคะ ซึ่งเท่ากับตัวตรงกลางตรงนี้ x มีอยู่แล้ว 2 คูณอะไรได้ 40 2 คูณ 20 ได้ 40 เพราะฉะนั้นตัวหลังก็มีค่าเท่ากับ 20 มาเช็คดูซิว่ามันได้ไหม หน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังต้องบวกด้วยหลังยกกำลัง 2 20กำลังสองมีค่าเป็น 400 เพราะฉะนั้นนี้ใช้ได้นะคะ ดังนั้นเราจึงแยกอันนี้ได้เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง 2 มีบางคนตอบแบบนี้มาให้ครู x บวก 20 คูณกับ x บวก 20 คำตอบนี้ถามว่าถูกไหมถูกเหมือนกันนะคะ เป็นคำตอบเดียวกัน แต่อย่างที่คุณครูเคยบอกเนื่องจากว่าตัวนี้กับตัวนี้มันคือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่นิยมเขียนแบบนี้ เขาจะนิยมเขียนตัวเดียวกันเนี่ยโดยใช้ยกกำลังสองก็จะเป็น x บวก 20 ทั้งหมดยกกำลังสองคราวนี้มีบางคนตอบมาแบบนี้ให้ครู x บวก 20 กำลังสองแบบนี้คำถามคือแบบนี้ถูกไหม แบบนี้ไม่ถูกนะคะ เลขยกกำลังสองต้องอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างใน ถ้าอยู่ข้างในมันจะกลายเป็นตัว 20 เท่านั้นที่ยกกำลังสองนะ ซึ่งมันผิดนะคะ